สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ เราฟังข่าวนะลบๆเกี่ยววงการศาสนาเยอะนะ โดยเฉพาะนักบวชนะตอนนี้ข่าวนี่เรียกว่ามันสร้างภาพพจน์ภาพลักษณ์ นะสำหรับนักบวชนะภิกษุในพุทธศาสนาเนี่ย เป็นในทางลบเยอะ แต่ว่าจริงๆแล้วพุทธศาสนาเนี่ยนะครับ การที่เราซึ่งเป็นชาวบ้านฆราวาสเนี่ยจะเข้าใจอย่างถูกต้องจริงๆเนี่ย ไม่ใช่การนำพุทธศาสนานะครับไปฝากไว้ที่นักบวช คือภิกษุ สามเณรหรือแม่ชีอย่างนี้นะ จริงๆแล้วเนี่ยพุทธศาสนาเนี่ยเป็นของพุทธบริษัททั้งสี่ ทั้งนักบวชนะคือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราฟังข่าวสารว่าภิกษุนะทำผิดพระธรรมวินัยอย่างนั้นนะทำปาราชิกอย่างนี้นะอย่างเช่นการเสพเมถุนก็ดีการลักทรัพย์ก็ดีนะการฆ่ามนุษย์ก็ดีนะหรือว่าการอวดอุตรินะมนุษยธรรมที่ไม่มีในตนก็ดีเนี่ย แล้วมันทำให้จิตเราตกนะจิตเราเศร้าหมองนะจิตเราหมดศรัทธาในพุทธศาสนาเนี่ย ก็ต้องบอกว่านั่นแสดงว่าตัวท่านเอง นะไม่รู้จัก พุทธศาสนาที่ถูกต้องแท้จริง เพราะว่าคำสอนพระพุทธเจ้านี่ครับที่เรียกว่าพุทธศาสนาเนี่ยเยพุทธเจ้านะไม่ได้ฝากไว้กับ กลุ่ม ใดกลุ่มหนึ่ง ฝากไว้เฉพาะภิกษุ ฝากไว้เฉพาะภิกษุณีนะฝากไว้เฉพาะอุบาสกหรือฝากไว้เฉพาะที่อุบาสิกาเท่านั้นไม่ใช่ แล้วพุทธศาสนาเนี่ย เป็นสมบัติ นะการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านะที่พระองค์ประทานเอาไว้นะแก่ สรรพสัตว์ทั้งหลายทุกหมู่เหล่า นะไม่ได้แบ่งเพศนะไม่ได้แบ่งอายุ นะไม่ได้ แบ่งว่าท่านอยู่ในสถานะไหน นะจะเป็นนักบวชนะหรือว่าเป็นชาวบ้าน นะพุทธศาสนาจริงๆแล้วเป็นเรื่องของจิตใจล้วนๆเลย ก็แปลว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายที่มีจิตใจ นะก็สามารถที่จะ ศึกษาพุทธศาสนาได้นะถ้ามีระดับสติปัญญาที่ศึกษาได้นะ ก็แปลว่าถ้าเราคัดนะผู้พวกที่ศึกษาไม่ได้ออกไป นะครับพวกที่ ต่ำกว่ามนุษย์เนี่ยนะที่ศึกษาพุทธศาสนาไม่สามารถจะนะบรรลุธรรมได้อย่างเงี้ยนะออกไปก็ว่าพุทธศาสนาเนี่ยเป้าหมายสำคัญของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะประทานไว้ก็คือ มนุษย์แล้วก็เทวดานั่นเอง นะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้นะจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ และโดยเฉพาะนะครับ เราต้องเข้าใจก่อนนะว่าแก่นพุทธศาสนาเนี่ยเป็นเรื่องของจิต นะไม่ใช่เรื่องของกายนะเป็นเรื่องของจิต เพราะฉะนั้นเรื่องของกายนะว่าใส่เครื่องแบบอะไร นะเป็นนักบวชหรือเป็นชาวบ้าน นะมันยังเป็นเรื่องที่ เขาเรียกว่า ห่างไกลจาก สัจธรรมนะที่พระเจ้าตรัสรู้และสอนเอาไว้ ซึ่งมันจะเกิดปรากฏขึ้นที่จิต นะของสัตว์ทั้งหลายนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเข้าใจประเด็นนี้ตรงกันเนี่ย นะพุทธศาสนาจึงบอกว่าการบวชมีสองประเภท ก็คือการบวชกายกับการบวชใจ ซึ่งการบวชกายเนี่ยก็คือการบวช โดยการ ปลงผม นะสมัยนี้ก็คือถ้าเป็นนักบวชก็ปลงผมโกนคิ้ว นะแล้วก็สวมผ้าเหลืองนะผ้ากาสาวพัสนะซึ่งเรียกว่าภิกษุเนี่ยนี่ก็เรียกบวชกาย นะหรือว่าแม่ชีก็แล้วแต่นะนะแม่ชีก็โกนผม แล้วก็รักษาศีลแปดนะสวมชุดขาวอย่างนี้เป็นต้นนะหรือว่าอย่างสามเณรนะก็โกนผม ก็นุ่งผ้าเหลืองนะครับถือศีลสิบนี่เป็นต้นนะลักษณะแบบนี้ก็เรียกว่าบวชกาย นะเพราะฉะนั้นการบวชกายเนี่ยถามว่า บางท่านบวชใจไหม ก็ไม่นะบางท่านนี่บวชแต่กาย แต่ใจไม่บวช แต่ว่าบวชใจแปลว่าอะไร บวชใจก็แบบว่าการที่ นำใจตัวเองอะนะครับ ไปอยู่ในศีลในธรรม นะพูดง่ายๆคือนำใจตัวเองเนี่ยไปฝึก นะไปฝึก นะให้อยู่ในศีลในธรรม หรือน้อมศีลธรรมเนี่ยมาฝึกในจิตใจตนเองเนี่ย เราก็เรียกว่านั้นว่าบวชใจ นะใจหรือจิตเนี่ยนะในพุทธศาสนาเนี่ย พูดง่ายๆคือคนที่บวชกายไปแล้วเนี่ย ไม่นำศีลธรรมเนี่ยมาฝึกฝน นะที่จิตใจเนี่ย ก็แปลว่าการบวชกายนั้นน่ะ ก็ไม่บวชใจ ซึ่งมัน แทบไม่มีประโยชน์นะผมเรียกว่าแทบไม่มีประโยชน์แล้วกัน หรือจะเรียกว่าไม่มีประโยชน์เลยก็ได้นะ เพราะว่าการบวชกายเนี่ย สวมเครื่องแบบเนี่ยนะ บางคนพอบวชเสร็จปุ๊บนี่มันหลงนะ มันหลงในเครื่องแบบนะว่าพอเราบวชเสร็จปุ๊บเนี่ยคนพนมมือยกมือไหว้เราเลยใช่ไหมบวชเป็นภิกษุ บวชเป็นสามเณรอย่างเงี้ยนะ บวชเป็นแม่ชีอย่างเงี้ยพอบวชเสร็จปุ๊บเนี่ยคนที่ไหว้เลยนะ คนไหว้เครื่องแบบ ก็เกิดความหลงขึ้นมา แหมว่าพอเราใส่ในเครื่องแบบแล้วนี่นะคนก็ยกย่อง บางคนก็หลงนะหลงยึดติด โดยเฉพาะถ้ายังเป็นภิกษุปุถุชนนะครับสามเณรปุถุชนนะแม่ชีปุถุชน นะก็เกิดการยึดติด ในศีลตัวเอง นะซึ่งเรียกว่าศีลพัตตปรามาสเนี่ยเรียกว่ายึดติดในศีลตัวเอง การยึดติดในศีลตัวเองนะว่าศีลสูงกว่านะชาวบ้านฆราวาสที่รักษาศีลห้าเนี่ยชาวบ้านฆราวาสต้องไหว้ตัวเองเนี่ย มันก็เกิดการสร้างตัวตนขึ้นมา โดยการยึดติดศีลนั้นเนี่ยเรียกว่าศีลปตปรามาสเพราะว่า ความเห็นผิดนะครับในสักกายทิฏฐิ นะในกายในใจตัวเองเนี่ยมันก็ยังไม่ถูกละใช่ไหมในปุถุชน เพราะฉะนั้นภิกษุปุถุชนก็ดี นะ สามเณรปุถุชนก็ดีนะครับ แม่ชีปุถุชนก็ดีนะ ที่ถือศีลสูงกว่าชาวบ้านฆราวาสเนี่ยแต่ไม่ภาวนาหรือไม่บวชใจ ไม่ฝึกฝนเจริญสติปัฏฐานสี่ นะไม่เจริญสติภาวนานะเพื่อลดละ กิเลสตัณหา นะเพื่อจะทำลายกิเลสสังโยชน์สามเนี่ย ก็เป็นไปได้ที่ความหลงเนี่ยนะจะนำพานะนักบวชทั้งหลายเหล่านี้ที่บวชเพียงกายแต่ไม่บวชใจเนี่ยให้ติดอยู่ในศีลปตปรามาส นะครับก็นำศีลปตปรามาสนั้นนะนะมาทำงานคู่กับ สักกายทิฏฐินะครับทำคู่กับ นะครับความยึดมั่นถือมั่นทั้งหลาย นะก็เลยทำให้ บุคคลเหล่านี้ นะเกิดความหลงขึ้น นะหลงขึ้นว่ามีศีลสูงกว่าชาวบ้านฆราวาสเขา นะบางทีก็เหมือนกับ ลักษณะของการแสดงนะอัตตาตัวตนนะครับให้ผู้คนกราบไหว้ นะและที่ซ้ำร้ายกว่านั้นก็คือ บางทีเป็นผู้ทุศีลเสียเองนะอย่างภิกษุเนี่ยนะที่ว่าคิดว่าศีลสูงกว่าชาวบ้านแล้วชาวบ้านกราบไหว้เนี่ย ปรากฏว่าเป็นผู้ที่ปาราชิกเสียเอง ขาดจากความเป็นภิกษุเสียเองแต่ก็ยังทนอยู่เป็นอรัชชีนะ เพื่อทรัพย์สินเงินทองเป็นต้น หรือว่าอย่างแม่ชีถือศีลแปดเนี่ยแต่ศีลทะลุไปแล้วนะศีลขาดไปแล้ว นะก็ปกปิดก็มีสามเณรนี้ก็มีนะ มันสิ่งนี้พึงระมัดระวัง การบวชกายแต่ไม่บวชใจมันจะมีโทษมากนะ ใครที่สวมเครื่องแบบไม่เคารพในพระธรรมวินัยนะครับไม่ซื่อสัตย์ซื่อตรงนะต่อศีลตัวเองเนี่ย นะมันก็จะมีโทษมาก มันมีบาปอกุศลมาก นะอันนี้เล่าสู่กันฟังนะ คนที่บวชกายแต่ไม่บวชใจ แต่ถ้าเกิดเป็นภิกษุ สามเณรแม่ชีนะที่บวชกายด้วยบวชใจด้วยเนี่ย ดีฮะ ก็เป็นการรักษาพระศาสนา เป็นการต่ออายุพุทธศาสนาให้ยืนยาวออกไปนะก็ทำได้เท่าที่ทำอยู่ได้เท่าที่อยู่ นะถ้าวันไหนเนี่ยคิดว่าศีลจะขาดจะทะลุนะอยู่ไม่ไหวแล้วก็ลาสิกขาออกมา ก็ยังเรียกว่าท่านได้บุญกุศลจริงๆนะถึงแม้ว่าจะเป็นศีลสมมุติอยู่ก็ตาม นะเป็นศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด แต่ก็ถือว่าการอยู่ของท่านเนี่ยได้บุญกุศลจริงๆในการที่พยายามที่จะสั่งสมศีลบารมี นะพยายามที่จะเจริญสติปัฏฐานสี่นะครับสั่งสมบุญวาสนาบารมีทางธรรม นะจนคิดว่าสมควรนะที่จะลาออกมาจากการบวชกายแต่สามารถไปบวชใจต่อนะที่บ้านที่เรือนได้ นะครับ หรือว่าถ้าเป็นชาวบ้านฆราวาสเนี่ย ที่ไม่มีโอกาสนะที่จะบวชกาย ไม่ว่าจะไปบวชเป็นภิกษุบวชเป็นสามเณรหรือบวชเป็นแม่ชีก็แล้วแต่เนี่ย จริงแล้วท่านไม่บวชกายแต่ท่านบวชใจได้ นะบวชใจก็คืออย่างที่ผมบอก ก็คือสำรวมระวัง ใจ นะน้อมนำศีลธรรม เข้ามาสู่จิตใจ เจริญสติภาวนาที่จิตใจ ทำให้สติเจริญขึ้นในจิตใจ ลักษณะแบบนี้เราเรียกว่าบวชใจ นะการสมาทานศีลห้าที่บ้านเรือน นะสมาทานศีลห้าที่ห้องพระ นะหรือสมาทานศีลห้าที่ไหนก็ได้นะ แล้วตั้งใจสำรวมระวังรักษาศีลห้า นะตั้งใจ นะครับที่จะเจริญสติปัฏฐานสี่นะเจริญสติในกายสติในเวทนาสติในจิตสติในธรรม นะครับลักษณะแบบนี้ก็คือการบวชใจ ซึ่งชาวบ้านฆราวาสที่ไม่ได้เป็นนักบวชไม่ได้บวชกายนะไม่ได้ปลงผมไม่ได้สวมผ้าเหลือง ไม่จำเป็นต้องสวมผ้าสีขาวอะไรทั้งสิ้นนะ แต่ทุกวันเนี่ยที่ท่านออกไปทำกิจวัตรประจำวันเช่นไปเรียนหนังสือเช่นไปทำการงานไปประกอบอาชีพทั้งหลายเนี่ย ให้ท่านมีศีลห้าเป็นพื้นฐาน และหมั่นเจริญสติปัฏฐานสี่อยู่บ่อยๆนะฝึกสติในกายสติในเวทนาสติในจิตสติในธรรมอยู่บ่อยๆทำอยู่บ่อยๆ นะ ซึ่งทำกันได้ทุกคน เพราะทุกคนก็มีจิตไม่ว่า ท่านจะเคยเป็นนักบวชมาก่อนนะแล้วอยู่ไม่ได้นะเพราะว่าอาจจะมีอะไรก็แล้วแต่นะเหตุผลที่ท่านจะลาสิกขาออกมาแต่ท่านยังบวชใจอยู่ หรือคนอาจจะอาจจะไม่เคยบวชมาก่อนก็ได้ไม่เคยบวชกายมาก่อนนะแต่ว่าใจเนี่ย มีความเลื่อมใสศรัทธาในพุทธศาสนา นะครับแต่ว่าจะไม่สะดวกนะที่จะไปบวชกาย ท่านก็สามารถสมาทานศีลห้าแล้วก็บวชใจคือสำรวมระวัง นะครับที่ใจได้เลย นะด้วยการฝึกเจริญสติปัฏฐานสี่ ด้วยการมีพื้นฐานของศีลห้านะครับที่ทำอย่างสม่ำเสมอเป็นประจำเพื่อเป็นบาทฐานแก่การเจริญสติภาวนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ซึ่งสิ่งนี้ผมบอกว่าบวชใจเนี่ยสำคัญกว่าบวชกาย ทำไมผมถึงบอกว่าบวชใจนี่สำคัญกว่าบวชกาย จริงๆแล้วบวชกายก็ไม่ใช่ไม่สำคัญ แต่บวชกายด้วยต้องบวชใจด้วยจึงจะมีประโยชน์ ถ้าบวชกายแล้วไม่ได้บวชใจเนี่ยไม่มีประโยชน์อะไรเลย อย่าไปอย่าไปบวชแบบนั้นนะ บางทีมันจะเกิดบาปอกุศล มันจะนำพาไปสู่อบายนรก เปรตอสุรกายเดรัจฉานซะมากกว่า ดังนั้นเนี่ยถ้าท่านบวชกายไม่ได้นะครับ ท่านบวชใจอย่างเดียวอ่ะ ก็มีประโยชน์มากนะ และบวชใจเนี่ยสำคัญกว่าบวชกายที่ตรงนี้ ถึงแม้ท่านจะไม่ได้สวมเครื่องแบบภิกษุนะสามเณรหรือว่าแม่ชี นะหรือไม่ได้สวมชุดขาวก็แล้วแต่นะ แต่ท่านบวชใจคือสำรวมระวังที่ใจ นะสำรวมระวังนะให้มีศีลห้า นะสำรวมระวังนะครับที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ นะครับสำรวมระวังในอกุศล นะเจริญในกุศลธรรมนะเจริญสติปัฏฐานสี่อยู่บ่อยๆเนืองๆเนี่ย ซึ่งมันทำกันได้ทุกคน แล้วทำได้ทุกการสถานที่เลยในชีวิตประจำวัน ตามที่ผมเล่าให้ฟังแล้วธรรมะแท้ๆเนี่ยต้องใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะ ถ้าธรรมะที่ไม่สามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันเนี่ยก็เรียกว่าไม่ใช่ธรรมะแท้ อาจจะเป็นธรรมะตัวหนังสือ ธรรมะที่จดจำท่องจำมานะธรรมะที่นึกคิดเอาเอง ไม่ใช่ธรรมะแท้ๆนะธรรมะแท้ๆต้องสามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวัน ในทุกวัน ในทุกการเวลาสันที่ด้วยซ้ำไปนะ เพราะฉะนั้นจึงเน้นนะความสำคัญของการบวชใจนะครับที่สำคัญกว่าการบวชกาย บวชกายไม่ใช่ไม่ดีนะแต่บวชกายแล้วต้องบวชใจถ้าบวชกายแล้วไม่ได้บวชใจเนี่ยอย่าไปบวช ผมยังเล่าให้เพื่อนฝูงผมฟังนะ เพื่อนฝูงก็ผมก็ถามว่าเนี่ย ผมจะบวชไหม อันนี้ยังเล่าให้ฟังนะว่าตั้งแต่เด็กๆนะ ผมไม่มีความคิดนะเรื่องของการบวช แต่ไม่เคยนะไปห้ามคนใกล้ตัว เพื่อนฝูงนะไปเรื่องของการบวชกายนะหมายถึงว่าปลงผมออกบวชเนี่ย แต่ตัวผมเนี่ย ตั้งแต่เด็กนะ คิดอยู่อย่างเดียว ถ้าผมจะบวชกายเนี่ยนะแปลว่าถ้าผมบวชกายแล้วเนี่ย แปลว่าผมตั้งใจว่าชาตินั้นเป็นชาติสุดท้ายของผม นะถ้าจะบวชกายนะแปลว่าอะไรฮะแปลว่าการบวชกายเนี่ย เราต้องละทิ้งทางโลกนะ เราจะใช้ชีวิตแบบชาวบ้านฆราวาสไม่ได้นะ ต้องเคร่งครัดในพระธรรมวินัยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะบวชกายเนี่ยแปลว่าต้องเอาจริงเอาจังนะ บวชกายด้วยต้องบวชใจด้วยนะ และดีที่สุดเนี่ยคือไปถึงที่สุด แห่งทุกข์นั่นคือการบรรลุอรหัตผล ก็คือเป็นชาติสุดท้ายนั่นเอง เพราะฉะนั้นการบวชกายแบบนั้นเนี่ยจะมีประโยชน์สูงสุดในพุทธศาสนาก็คือการบวชกายแล้ว อย่าไปติดนิสัยนะแบบชาวบ้านฆราวาสนะยังอยากได้ทรัพย์สินเงินทองยังยุ่งกับเรื่องเพศอยู่นะยังยุ่งกับวิถีชาวบ้านฆราวาสชาวโลกอยู่นะยังไม่สามารถ ที่จะเป็นภิกษุที่ดีได้เนี่ยผมยังบอกว่าไม่แนะนำนะ ให้ไปบวชกายอันนี้เป็นนิสัยผมตั้งแต่เด็กๆนะผมถึงเวลาใครถามผมจะบวชผมบอกว่า ผมไม่ได้บอกใครนะเล่าให้ฟัง อย่าเพิ่งอย่ามา ไม่นานเนี้ยผมก็จะบอกนะว่า ตั้งแต่เด็กๆแล้วผมคิดแบบนี้จริงๆนะ ว่าผมจะไม่บวชกายนะเว้นแต่ว่าชาตินั้นเนี่ย ตั้งใจไว้ว่าเป็นชาติสุดท้าย นะแล้วจะบวชกายนะเพราะว่าจะไม่ออกมา สู่วิถีทางฆราวาส นะพูดง่ายๆนั่นนะคือเป้าหมาย ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยนะเราเป็นชาวบ้านฆราวาสเนี่ยเราบวชใจก็ได้นะ การบวชใจ นะน้อมศีลห้าเข้ามาที่จิตใจปฏิบัติให้ได้เจริญสติปัฏฐานสี่อยู่เสมอๆนะที่ฐานกายนะ เวทนาจิตธรรมเสมอๆเพราะการบวชใจเนี่ยทำได้ทุกคนเลย นะแล้วการบวชใจเนี่ยนะเป็นชาวบ้านฆราวาสในตำราพุทธศาสนา ในพระไตรปิฎกก็กล่าวไว้ชัดเจนว่าผู้ที่บวชใจเป็นชาวบ้านฆราวาสก็สามารถประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วเห็นธรรมะ รู้แจ้งธรรมะรู้แจ้งในอริยสัจสี่ นะครับบรรลุธรรมได้เหมือนกัน นี่แหละผมถึงบอกไงว่าบวชใจสำคัญกว่าบวชกาย ซึ่งทำกันได้ทุกคนในชีวิตประจำวัน นะเพราะฉะนั้น ท่านไปพิจารณาเอง นะเรียกว่าศาสนาพุทธเนี่ยพระเจ้าแสดงธรรมไว้ สวยงามนะครบทุกหมู่เหล่าไม่ว่าจะเป็นนักบวชภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา คำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ย ทุกคนสามารถนำไปประพฤติปฏิบัติได้ ผู้ที่บวชกาย ควรจะบวชใจถ้าบวชกายแล้วไม่ได้บวชใจอย่าไปบวช คนที่ไม่ได้บวชกายบวชใจได้ นะแล้วดีด้วยนะไม่ได้บวชกายบวชใจ นะทำได้ดีด้วยสามารถบรรลุธรรมมรรคผลนิพพานได้ด้วย นะแต่ว่าถ้าบวช กายแต่ไม่บวชใจอันนี้ไม่ดี มันจะเกิดการละเมิดพระธรรมวินัยก่อบาปอกุศลมันสามารถไปกำเนิดอบายนรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานได้เตือนกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ